มาหาตามหาคนหน่อยครับ
ไม่ไม่รู้อยู่ไหนครับ
เออ ผมมาหา คนชื่ออนงค์ครับพี่
โอ้ไม่เขาอยู่ที่ไหนไม่รู้ครับ
ไม่รู้เหรอ
เขาทำเข้าวัวฝั่งนี้ฝั่งนี้ครับเข้าเข้าฝั่งนู้นครับ
โอ้ อุ้ยทำไมอิจฉาชีวิตนี้เหลือเกิน
ชีวิตอะไรครับ
ชีวิต นี่แหละคือเกษตรกรของแท้นะครับ
โอ้สวัสดีครับโอ้สวัสดีครับโอ้
สวัสดีครับ วันนี้ผมพา
มาได้ไง
เพื่อนๆมาสัมผัสชีวิต ชาวสวนของแท้นะครับพี่อนง่ค์ศรีแกประโคน
นี ฝั่งนู้นฝั่งนู้น
นะครับ
เริ่มวางมือแล้วมั้ง
ซึ่งไม่ได้เจอกันหลายปีนะครับตั้งแต่ทำบุญเก้าวัดนะฮะ มาแบบเซอร์ไพรส์นะครับคุณผู้ชมครับ <laughs> ขี่มอเตอร์ไซค์ลุยดกเอาลุยเพาะหมดเลยนะ
โอ้ รู้ได้ไงว่าอยู่นี่
โอ้ยผมจิตผมส่งถึง
ตื้อ เจ้า <laughs> ถูกลืมแน่นอน
วันนี้ผมขออนุญาตถ่ายได้นะครับ
เรื่องอะไร ได้
ก็ผมอยากมาเยี่ยมสวน อยากจะเป็นพี่อนงศรีเป็นเกษตรกรนะครับตอนนี้เลี้ยงวัว
<laughs> อืม อืม
โอ้
เอาทุกอย่าง
เมื่อกี้เห็นตรูธมแล้วว้าวแล้วนะครับมาเจองี้อีกยิ่งว้าวใหญ่เลย
ครับ ไม่ต้องทำแล้วเนาะ
ไปมาแล้วนายจิบกาแฟมาแล้วและนี่คือไอโก
ครับแล้วไว้ไว้ให้หญ้าวัว
โอ้
เนี่ยไปต่อไม่มีทิ้งหรอก
อันนี้คืออะไรนะ
ขี้มัน
เราไปทำอะไรนะ
เอาไปโรยหญ้าวัวเพราะเราปลูกหญ้ามาเลี้ยงอยู่เลี้ยงสัตว์อยู่
อ๋อ เอาส่วนนี้คือไปโรยหญ้าวัวแล้วมาเลี้ยงตอนนี้เลี้ยงวัวกี่ตัวแล้วครับ
ครับ ตอนนี้สิบประตูแล้ว
สิบกว่าตัวโอ้โหนี่ใจรักเลยใช่ไหมครับ
มันท้องหมดแล้วท้องหมดแล้ว
อ๋อท้องหมดแล้วเหรอท้องกับใครครับ
ท้องกับคนแถวนี้แหละ
อ๋อที่ตัวไหนท้องมั่ง
ท้องทั้งหมดเลยครับ
นี่ท้องเมื่อไหร่จะคลอดหรอกโอ้โอ้ขอนั่นเหรอโอ้
อ่านี่เดือนหน้าคลอดนี่
โอ้คลอดง่ายๆนะลูกนะ วันนี้ P.Pattaya มาเยี่ยมโอ้เนาะ
มาถ่ายทำวัวโอ้ได้
เอ อชอบชอบชอบเนี่ยนะ
อืม
โอสนอมเตอร์
อืม ก็เรา เราค่อยๆวางอยู่กระท่อมเดี๋ยวมีกระท่อมที่นอนแบบสมถะ
ผมวันไหนผมมาผมคามาใส่นอนด้วยได้ปะ
ได้ได้ได้
ผมชอบผมอยากจะกระโดดน้ำตุ้มตุ้มตุ้มอีก
ฝึกฝึก
ไหนพาจะพาไปดูตรงไหนได้บ้าง
นะ
ไปไปมามามานานๆเจอที่เออเด็ก
ไปไหน โอ
เริ่ม อันนี้คือปรุงโทยอ่าทำคอก
้ อันนี้กำลังจะเทพื้นแบบนี้ เพราะว่า
อ๋อเทต้องเราต้องเทพื้นซีเมนต์
เพื่อเพื่อเราเก็บขี้ได้เต็มเม็ดเต็มหน่วย
ถูกต้องครับถูกต้อง
นี่ช่างผมนี่
โอ้สวัสดีครับสวัสดีครับโอ้มาขออนุญาตมาดูเอ่อกู้กินแต่มือโอ้ โอ้หนอสนอมเตอ
จากที่เราทิ้งไว้มันอยู่เปล่าๆเนี่ยทุ่งหญ้าตรงนั้นแหละ
เออ ผมเห็นต้นไม้แล้วผมมีความสุขมากเลยเมื่อกี้
เอ้ยตอนมาต้นเล็กๆเองนะ
ใช่เมื่อกี้ผมนั่งจิบกาแฟแล้วก็มองมาไงนั่งจิบกาแฟในร้านกาแฟตรูธม
อือฮึ
แล้วก็มองมาเมื่อกี้ฝนตกใหญ่เลยตอนรับ P.Pattaya
เยอะ
ครับ
นี่มาอีกแล้วเนี่ยมา
เสร็จแล้วพอจิบกาแฟเสร็จอ้าวไม่เป็นไรเราเปียกฝนได้ครับ โอ้ยนี่น่ะดูสิน้ำพอเขียวเป็นมรกตเลย
นี่ดูดออกนะเนี่ยเพราะมันมันท่วมแต่ท่วม
เออ เอาต้องดูดออกใช่ไหมครับ
ครับ
โอ
ดูดให้ดูดให้ชาวบ้านแถวนี้ได้ใช้
้ โอ้ดีมากเลย
<laughs> เติมน้ำให้เขา
โอ้โหนี่แบบถนนแบบถนนเป็นมูลค่าต้นไม้
นี่เห็นไหมขยะเรามาแยกงี้
นี่ขยะนะครับว้าจัดสรร
จัดสรรแยกเรียบร้อย
โนโนโนโอ้หนอหูหนอ
นี่เห็นไหม
มือเพลงมือเมฆแล้วคือโมฮะเลยวันนี้ยังไม่ได้ลง
หญ้าอันนี้คือหญ้าหมดเลย
อ๋อนี่คือพอเลี้ยงวัวแล้วตา
หญ้าหมดเลย
ไม่ไม่ปลูกข้าวละ
ข้าวอาจจะเป็นฝั่งนู้น
ทางนู้นไปทางนี้ก็คือหญ้าที่จะเอาไปให้วัวเลยโดยตรง
ใช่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 โดยตรงเลย
แล้วเมื่อกี้อย่างขี้วัวก็คือเอามาใส่ตรงนี้ใช่ไหมโอ้
ใช่ ฝั่งนู้นหญ้าหญ้าสูงฝั่งนู้น
นี่คือหญ้าที่เราเกี่ยวเอามาให้วัวแล้ว
ใช่ใช่ที่ตัด
โอ้นี่คือโอ้ย โอ้นี่นี่นี่ไม่ไม่ต้องทำแบบไม่ต้องปลูกข้าวแล้วนะครับพื้นที่ตรงนี้เมื่อก่อนผมจำได้ว่าโอ้มาดูรวงข้าวสวยงามมาก
ไม่ต้องใช้อะไร ไม่ต้อง
แล้วดูตรงกลางกลางสิไม้พยุง
อีกที่หนึ่ง
ไป
เอ้าตกมาพอดี
โอ้ย ผมชอบเนี่ย
ตรงนี้ใส่กำลังใส่เห็ดไปแล้ว
นี่ฮะ
นี่แปลงสองแปลงข้างๆใช่
ซ้ายขวานี่คือเห็ด ต่อไปเราก็จะเก็บเห็ดตลอดเลยนะครับ
ใช่ใช่
เพราะนี่คือต้นยางนาด้วยโอ้ยมีและสลับไปด้วยต้นอ่า
ต้นพยุง
พยุงนะโอ้โหหนอ แล้วก็ปลูกต้นไม้สวยงามนะ
ถนนเห็ดถนนเห็ด
ถนนเห็ด
<laughs>
อ่าถนนประสัทอะไรจอเห็ดนี่เป็นเห็ดอะไรเห็ดเห็ดทุกประเภทหรือว่าด้วยเห็ดอะไร
เอออันนี้ เห็ดบุฟเฟ่เห็ดโคนเห็ด
เห็ดโคนเห็ด
ใช่เห็ด
โอ้ยอ๋อนี่บูทเราไม่ได้ใส่นะครับแต่เราใส่อีแตะนะเดี๋ยวเราจะเดินเท้าเปล่า
นี่ตรงนี้ก็เป็นป่าลงไปนู่น
โอ้
เยอะชลุม
สนามมึงกี่เนาะ โอ้ มาถ่ายเก็บไว้ตอนนี้นะครับต่อไปเดี๋ยวก็มันจะมีอะไรเปลี่ยนแปลงเออ
เดี๋ยวจะเปลี่ยนแปลง ตูชมไม่ก็อยู่ที่เดิม
ใช่ใช่ใช่ตรูธมไม่เคยตรูธมกระหม่อมละ โอ้ยนี่ครับตรงนี้ที่ผมมากระโดดน้ำน้ำตอนนี้ปลาก็เนาะยีหนอไตร
อืม โอ้ป่าเยอะมาก
แต่สะพานก็ปล่อยมันไปก่อนนะไว้กันไป
ปล่อยไปก่อน เพราะว่า
นี่โอ้ย โอ้โหนี่ฝนเมื่อกี้ลงเม็ดใหญ่กำลังจะมาอีกชุดใหญ่
มาอะไรเนี่ย
พอให้ผมถ่ายเสร็จแล้วก็มาอีกฝนไม่เป็นไรเขารู้ว่าผมถ่ายอยู่
ใช่ ไอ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 นี่ที่นอน วี ไอ พี
โอ้มรดีไตรจ้าเมื่อตัวไหน
รกนิดหนึ่งเพราะมัน
เนาะโอ้
วี ไอ พี
เออนี่ครับ
นี่เห็นบรรยากาศเนี่ย
นี่ครับที่นอนของคุณอนงศรีนะครับ นี่นี่นี่ของจริงครับนี่
อืม อืม
ที่เขาบอกปลูกเปลฝนมาเนี่ยนะครับหลบฝนไม่ได้ครับพี่น้องครับ
นี่ มา หลบหลบก่อนหลบก่อนเสียงมาแล้ว
<laughs> โอ้นี่นี่บอลเดกีโอ้สนอมเตอร์ โอ้ นี่ครับบรรยากาศ
ที่นอนสำหรับ วี ไอ พี
โอ้ แล้วแล้วต้นไม้ดูโดยรอบเอาดูดิโอ้ยดูดิ นี่คือพยุงทั้งนั้นเลย
นี่ถ้าฝน พอวางระบบไว้ก็คือห้าปีจะเห็นรูปแบบ
ครับ วันนี้
ไม่มีอะไรกินนะครับ
เออไม่ต้องแล้วครับ
มีแต่ถั่ว
นี่มีแต่ถั่ว
<laughs>
พลีโมสังเกต
เอานั่งก่อนนั่งก่อน
โอ้โหโอ้โหโอ้โหดูดูบรรยากาศดูบรรยากาศครับ
อืม
นี่ของจริงของจริงกำลังถ่ายถ่ายอยู่ของจริงครับ เอ
มาแล้ว
อ ดู
นี่นี่
โน ไม่โมชุดทมเลยคุยผักกาแฟ
อืม
โอ้นี่ผมนั่งในในที่พักผ่อนของพี่อนงศรีนะครับ นี่หาบรรยากาศอย่างนี้ไม่ได้อีกแล้วนะครับนี่แหละคือสิ่งที่ผมใฝ่ฝันหามากๆโอ้หนุกกระตูมนี่มีมาแปรงสีฟันอยู่ในฟอง
อืม <laughs>
ไงนะโอ้เป็นตัวเป็นตากรบเลยนุจอชอน
เรา เวลาทางนู้นเรียกตัวใส่แว่นได้เลย
อ่าโอเคโอเค
<laughs>
อ๋อแผงโซลาร์เซลล์ก็ยังใช้ใช้ได้อยู่
ใช่ใช่ ใช่
โอ้นี่วิเวกจริงๆนะเนี่ย
ใช่ครับ
ติดดินจริงๆนะเนี่ย
ใช่ใช่
อื
ปลงสังขารปลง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 ความคิดแต่ก็มาสร้างตำนานอีกที่หนึ่ง
ม อืม นี่
ทำให้เขาดูว่ามัน
ว่าแบบอย่างที่ดีเป็นอย่างนี้ลูก
ไปเออแบบอย่างใช่
ตอนนี้ลูกก็สร้างทำตุกทมไป
ใช่
พ่อทำตรงนี้ไว้เออสุดยอด
อือฮึอือฮึ เราต้องเดินก่อนเพราะเราเจอปัญหาก่อน
ครับถูก
เจอโควิดต้องทำหลายอย่าง
ถูกครับ
ทำอย่างเดียวไม่ได้
ทำอย่างเดียวไม่ได้ถูกต้องครับ
อืม
อันนี้คือเปลนะฮะรึงสเองเหรอนี่กินโอ้นะตอนแรกก็อ่าอ่าเสริมเพลงทางเอ่อนี่แหละครับนุ่นเตาเปียกหมดแล้วนะครับอ่า โน่ โอ้เก็บบรรยากาศแจ๋วๆนะวันนี้ขอบคุณพี่อนงมากๆเลยให้ถ่ายบรรยากาศ
เอ้ ย
โอ้สนอมเตอร์ อ่าเนี่ยที่พัก อ่า
ที่นอนสำหรับ ปลีกวิเวก
สุดยอด
แผนรวมหกสิบ
แฟนหนุ่มหกสิบมีเวลาอีกหกหกปี
<laughs> มีเวลาหกปี
ตอนนั้นก็คือเราก็เดินเก็บอ่าเก็บเกี่ยวแล้วนะ
ใช่
ดูความอุดมสมบูรณ์ต้นไม้เนาะ
ใช่
โอ้
ฝั่งนู้นก็เป็นเมือง
เป็นเมืองใช่
ฝั่งนี้ก็เป็นอีกแบบหนึ่ง
โอ้นี่ครับของแท้เลย นี่สมบูรณ์เนี่ยฮะเขามุงมุงด้วยหญ้าคา อ่าภาษาเขมรบ้านผมเขาสมบูรณ์เนาะเมนนะ
อืม
เฮาตรอสมบูรณ์เนาะ หญ้าคาปะหน่อยเพลงไปเด้งโมแล้ว โมกระรุระหุ โอ้ยแต่ต้นไม้เนี่ยไอไอปลาที่เราเอามาปล่อยตัวนั้นยังอยู่เนาะ
ยังอยู่ ไม่รู้มันใหญ่เท่าไหร่ไม่เคยดู
จำได้นะคุณผู้ชมดูดูคลิปผมย้อนหลังไปนู่นเลยนะครับมันจะมีตอนที่ผมปล่อยปลาโอ้โห
เดี๋ยวปล่อยทับอีก
โอ้ยมันอยู่ตรงนู้นนะไปตรงนี้นะ
เยอะแยะ อะไรอย่างนี้
โอ้ยแล้วมันสามารถว่ายไปไปทั่วได้ไหมปลาตัวนั้น หรือไปเฉพาะอยู่ตรงจุดนั้น
ไปได้หมด มันไปได้หมด
ไปได้หมดดีมากว้าว สุดยอดครับ วันนี้แค่นี้ก่อนแหละ